โอเคครับก็กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ yuharumodz เอ็กซ์ดี นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก็จะพามาดูนะครับโปรแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับนะกับโปร Line Rangers นะครับนะอันนี้ก็ตามที่สัญญากันไว้นะครับนะว่าพี่จะทำมาแจกนะครับนะวันนี้พี่ก็ทำมาแจกแล้วนะครับโอเคขั้นแรกนะครับให้เรานะครับเช็คก่อนนะครับนะเช็คก่อนเลยอันดับแรกนะครับนะเช็คว่าโทรศัพท์เราเนี่ยนะครับมี Android ที่มากกว่า Android เจ็ด หรือไม่นะครับนะโอเคนะครับนะถ้ามี Android มากกว่า เจ็ด หรือว่าเป็น เจ็ด เลยอย่างเงี้ยโอเคคุณเล่นได้นะครับแต่ถ้าคุณ Android ต่ำกว่า เจ็ด นะครับคุณจะเล่นไม่ได้นะครับนะโอเคก็ แล้วเราต้องมีอีกสามอย่างนะครับนะก็คือหนึ่งนะครับนะแอปโคนสามสิบสองบิตนะครับนะสองตัวเกม Line Rangers สามสิบสองบิตนะครับแล้วก็ตัว mod นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับโอเคก็อย่าลืมนะครับนะว่าถ้าโทรศัพท์เรานะครับ Android มันไม่ถึงเจ็ดนะครับนะหรือว่าน้อยกว่าเจ็ดเนี่ย มันจะเล่นไม่ได้นะครับนะแล้วก็ใครที่ Android มากกว่าสิบเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า Android สิบเอ็ดจะเล่นได้ไหมนะครับโอเคเมื่อเราโหลดมาแล้วติดตั้งทุกอย่างนะครับนะให้เราเปิดเข้ามาในแอปโคนนะครับนะอ่าแล้วก็กดคำว่าสร้างนะครับแล้วก็ให้เรานะครับอ่าเพิ่มเกม Line Rangers สามสิบสองบิตนะครับนะแล้วก็ตัว mod นะครับนะแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ mod นะครับ โอเคแป๊บนึงครับผมขอสลับหน้าจอแป๊บ ถ้ากดไปที่ mod นะครับ โอเคแล้วกดเปิดเมนูนะครับแล้วกดพับเมนูแล้วกดย้อนกลับนะครับไม่ต้องกดเริ่มเกมนะครับเออบางคนแบบ อ่าบางคนจะชอบกดเริ่มเกมแล้วมันจะ error นะครับโอเคแล้วก็เข้าเกมนะครับ เข้าเกมเนี่ยคือเข้าเกมผ่านแอปโคนนะครับนะโอเคแต่ว่าผมเข้าไปแล้วนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็มาดูฟังก์ชันกันนะครับนะครับเป็น beta เวอร์ชันสองจุดศูนย์นะครับนะโอเค ก็เปิดกันแบนนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีกันแบนนะครับนะแล้วก็ปล่อยตัวเร็ว damage เก้าเก้าเก้านะครับตีป้อมหนึ่งครั้งแตกนะครับป้อมป้อมไม่ตีเรานะครับแม่นยำร้อยนะครับแต่ auto นะครับแล้วก็จรวดไม่มี damage นะครับนะแล้วก็เร่งความเร็วเกมคูณสี่นะครับคือโปรตัวนี้ถามว่ามันเอาลง พี วี พี ได้ไหมผมไม่แนะนำนะครับนะเพราะว่าการแบนเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับ พี วี พี นะครับนะอ่าเพราะว่า พี วี พี เนี่ยต้องรอผมทำอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาอัพลงให้นะครับนะโอเคอันนี้ก็กันได้แค่พวกแบบ stage ปกตินะครับนะกับ stage พิเศษอะไรต่างๆครับห้ามเอาลงออนไลน์แบบ พี วี พี เด็ดขาดนะครับนะไม่งั้นอาจจะโดนแบนได้นะครับโอเคก็ต่อไปนะครับนะแล้วก็ไป stage กันเลยนะครับผมก็เล่นไม่เป็นนะครับนะอันนี้ก็มีน้องๆเขาบอกให้ลองทำดูนะครับนะผมก็ทำมาให้เล่นนะครับนะผมก็เล่นไปแล้วนิดนึงนะครับโอเค อันนี้ปุ๊บก็เปิดให้ทุกอย่างนะครับนะแต่ผมจะไม่เปิด damage เก้าเก้าเก้านะครับ โอเคก็กดให้หมดนะครับ นี่นะครับกดพับเมนูนะครับโอเคแล้วก็อันนี้ไม่ต้องเอาไปนะครับแล้วก็กดเริ่มเกมไปเลย นะครับว่าโปรก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับน้องๆดูนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่นะครับ โอเคแล้วก็ใช้เคลียร์ stage ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับนะเสียงเกมนะครับพี่ขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามนะครับ โอเคก็เดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักสามสี่ด่านนะครับ โอเคก็ปล่อยไปนะครับตีป้อมทีเดียวแตกนี่นะครับตีป้อมทีเดียวแตกนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนะน้องๆนะครับใครที่ ชอบใจนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้พี่ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นะครับนะก็เดี๋ยวพี่จะอัปเดตโปรให้เรื่อยๆนะครับนะซึ่งจริงๆอ่ะคือมันมีอยู่ประมาณสิบสามกว่าฟังก์ชันนะครับแต่พี่เอาเข้ามาให้หมดไม่ได้นะครับนะพี่เอาเข้ามาได้แค่แปดฟังก์ชันนะครับนะเพราะว่า เอ่อเพราะว่ามันแบบยังไงอะคือพี่ขี้เกียจมานั่งทำหน้าต่างเมนูใหม่นะครับนะก็เดี๋ยวรอเป็นเวอร์ชันเต็มนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้นะครับโอเคก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมนะเออกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ถ้าชอบมากๆครับก็อย่าลืมกดแชร์พี่ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปนะครับนะโอเคคลิปนี้พี่ขอสักประมาณแบบสัก สามสิบไลค์นะครับนะเออขอสามสิบไลค์แล้วพี่จะมาอัปเดตให้นะครับแล้วก็เรื่องของโปร Crisis Action นะครับเวอร์ชันสองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้นะครับนะเร็วๆนี้นะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ bye